สวัสดีครับพี่จ๋า <coughs> วันนี้พักผ่อนเต็มที่ไหมนะพี่พักผ่อนเต็มที่ป่ะ เออน้องน้องสาวอะไรน้องสาวหมวยสวัสดีจ้าเจ้าพี่จุปินจ้า สวัสดีจ้าอ่าพูดอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวดีไข่อุ่ย <laughs> สวัสดีทักทายทุกๆท่านด้วยนะคะนะครับผมเนาะ อ่าสาวรสนะฮะสาวรสนะสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะพี่สาวรสนะฮะ <coughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะฮะพี่ยุพินสวัสดีครับจาก จากอ่า อาหมวยอาหมวยอ่ะอาหมวยอ่ะ <laughs> นะครับผมนะ <laughs> อ่าเมื่อคืนอ่าน็อกกับ <laughs> โอ้ย โอ้โหพี่ก็บอกพักๆมั่งก็ได้ไม่ต้องเออจริงเลยเชียว นี่เราสนองกันไม่ดีนะ เดี๋ยวสมองมันเตอเออ เดี๋ยวสมองเตอไม่ดี พักผ่อนน้อยสมองตื้อนะจ๊ะอืมจริงเลยจ้ะคุณสาวรสสวัสดีค่ะเจ้าพี่จุพินจ้าอ่านขนาดนั้นเลยเหรอพี่ <laughs> เออ <laughs> พี่พินขำพี่พินขำ <laughs> แหมอ่ะก็ต้องอ่างสิของเราก็ต้องอ่างบ้างอ่ะเออ <coughs> เดี๋ยวคืนอ่ะ โอ้ยเนี่ยนะ อากาศวันอากาศวันนี้ร้องวันวันเนี้ยร้องคิกเลยอ่ะอู้ไม่ไหวอ่ะ ว่าใจจะขาดอากาศมังร้องอ่ะ <laughs> เมื่อคืนนั้นนอน นอนในมุ้งยุง ยุงกัดทั้งคืน <laughs> ยุงกัดทั้งคืนกว่า <laughs> เออ <coughs> พี่ปินบอกเอ้ย <laughs> โอ้โห เห็นเห็นปลากินเหยื่อนะคิดถึงอะไรเปล่า นะคิดถึงปลาอ่าคิดถึงปลาปิเรนเอ่ออะไรเนี่ยปิรันย่าเหรอโอ้โหนะ เห็นกินอย่างเงี้ยนะคิดถึง <laughs> เราคิดว่าเออเป็นปลาปิรันย่า กระโดดลงไปจะเสร็จหมดอ่ะนอนในมุ้งแต่ยุงยุงยุงกัดแต่ยุงกินเหรอ นอนในมุ้งแต่ยุงกิน <laughs> เลยเจียวพี่เรา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะลืม ลืมปิดมุ้งนะผมอายุยี่สิบเจ็ดนะผมต้องเรียกคุณว่ายังไงครับอ๋อ เออแล้วแล้วแต่เลยจ้ะ <chuckles> เนี่ยยุง ยุอ่ายุงขายาวเหรือคะ <chuckles> น้องหมวยอุ้ย <giggles> ไอ้ ยะเออเนี่ย <chuckles> เออ <chuckles> เออเรียกพี่ก็ได้ครับนะอ่าเรียกพี่ก็ได้ครับคุณ G อะไร จี เอ็ม ใช่ไหม จี เอ็ม ใช่ไหมนะ คุณแคทคุณแคทสวัสดีค่ะคุณแคทนะคุณแคทเหรอ เออคืออีหยังพี่วะนะคืออีหยังพี่ <chuckles> เออไม่น่าถามนะพี่ฮะ สวัสดีครับนะสวัสดีนะสวัสดีครับสวัสดีครับนะ ขอบคุณมากครับนะฮะ <chuckles> เออไม่น่าถามนะพี่ยุพินนะ เออ <chuckles> ขอบคุณมากครับอ่าขอบคุณมากครับอ่า คุณแคทใช่ป่ะคุณแคทใช่ป่ะภาษาอังกฤษน่ะใช่ไหม อ๋อคุณแมวอ๋อแคทแมวใช่ป่ะอ๋อใส่รูปแมวมาอ๋อเพิ่งอ๋อคุณแคทคุณแคท นะฮะ แม่ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงด้วยสินะครับนะเป็นแอดมินนะฮะ อืมครับผมครับผม ยุงยุงที่มีนะสองแขนไหน <chuckles> สองแขนไก่ อ๋อครับผมครับผมนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับที่เข้าให้ที่เข้ามาให้กำลังใจนะฮะขอบพระคุณอย่างสูงจ้านะครับ